สวัสดีครับพบกับผม devtai สอนเขียนโปรแกรมนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนการทำตารางโชว์จองสนามนะครับ หรือว่าปฏิทิน เพราะกดเลือกวันแล้วก็ต้องโชว์เวลาตารางจองนะครับ ก็คืออ่าในส่วนที่เป็นจองสนามนะครับ ตรงนี้ครับอ่าตรงตารางจองเนี่ยครับ พอเราคลิกตารางจองนะครับ ตรงนี้อ่าจะไม่ให้มันโชว์หน้านี้มานะครับ เราจะให้มันไปโชว์ที่เป็นตารางปฏิทินแล้วก็เป็นตารางเวลาจองนะครับ ตรงนี้มันเป็นรายการจองนะครับ โอเคครับ ต่อมาครับ มาอยู่ที่ไฟล์โปรเจกต์งานของเรานะครับ ตรงนี้อ่าจะเห็นคำว่า show time นะครับ ไฟล์ที่ชื่อว่า showtime.php นะครับ ตัวนี้อ่าโอเคครับ ก็ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผม ก็ตอนนี้นะครับ มาอยู่ที่ไฟล์นี้นะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนนะครับ เอาต้นฉบับจากไฟล์ index นะครับ ตัวนี้ อ่า เอา act มานะครับ ตรงนี้ ผมจะ อ่า เอา act มา แล้วก็ไปไว้ที่ไฟล์ showtime นะครับ แล้วก็มาวาง แล้วก็ if นะครับผม if อ่า เปิดปิดนะครับ ตัวนี้ if ถ้าตัวแปร act นะครับ เท่ากับ เท่ากับนะครับ แล้วก็ double quote นะครับ อ่า table ตัวนี้ก็จะให้มันแสดงเงื่อนไข แล้วก็ให้ include ไฟล์ที่ชื่อว่า showtime อ่า ตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ else นะครับ ตัวนี้ อ่า แล้วก็เปิด ถ้าไม่มีเงื่อนไขนะครับ ให้มันมาเข้า อ่า เงื่อนไขนี้ ถ้าไม่มีส่งค่ามานะครับ ตัวนี้ โอเค แล้วกดเซฟไปนะครับ อ่า ตอนนี้ยังมีตรงนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปแก้ในปุ่มที่ชื่อว่า อ่า ตัวนี้นะครับ ตารางจองนะครับ ก็อยู่ที่ไฟล์ตัวที่เป็น อ่า booking add php นะครับ ก็คือไฟล์นี้นะครับ เลื่อนลงมานะครับ อ่า จะเห็นคำว่าตารางจองนะครับ ตัวนี้ อ่า ให้ทุกคนนะครับ แก้ตัวนี้ด้วยนะครับคำว่า showtime.php นะครับ เป็นเครื่องหมายคำถามนะครับ act เท่ากับ อ่า table นะครับ ตัวนี้ก็คือเราจะใส่ อ่า ตัว get parameter ไปด้วยนะครับผม ตัวนี้ แล้วก็กด save นะครับ แล้วก็ลอง refresh ดูนะครับ ผมจะกดตารางจองนะครับ อ่า มันก็จะต้องไปที่ act เท่ากับ show table นะครับ ต่อมานะครับที่มันยังไม่เปลี่ยนเพราะมันยังเรียกไฟล์เดิมมาอยู่นะครับ เราก็จะมาแก้ในตัวที่เป็น show time นะครับ ตัวนี้ อ่า เดี๋ยวผมขอลบตัวนี้ออกไปก่อน อ่า ตัวนี้นะครับ เราจะมาแก้ในไฟล์นี้นะครับ show time underscore booking นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวให้ทุกคนไปที่หน้าเว็บไซต์ของผมนะครับ devtai com นะครับ ไปที่อ่าลิงก์เดิมนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปให้นะครับ devtai com slash เครื่องหมายคำถาม ppoland หนึ่งสี่ศูนย์หก นะครับ อ่า เลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยนะครับผม อ่า จะมีตัวที่เป็น อ่า โค้ดไฟล์โชว์ตารางจองสนามนะครับ ตัวนี้ ให้ทุกคนคลิกเข้าไปนะครับ อ่าสำหรับคนที่สนับสนุน V.1 นะครับ ก็ถึงจะเริ่มทำไฟล์นี้ได้นะครับ เพราะว่าจะมี database ที่รองรับไว้แล้วนะครับผม ก็ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถสนับสนุน ระบบจองสนาม V.1 ได้นะครับ ราคา พันเก้าร้อย บาทนะครับผม inbox มาที่เพจผมได้เลยนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า เพจผมนะครับผม โอเคครับ เรามาต่อกันเลยครับผม แล้วก็ผมจะก๊อปทั้งหมดมานะครับผมตัวนี้ อ่า ให้ทุกคนนะครับ เอามาทั้งหมดเลยนะครับผม ตัวนี้ หรือว่าดาวน์โหลดไว้ก็ได้ครับ แล้วก็มาวางไว้ในไฟล์นั้นนะครับ ผมจะก๊อปมาทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ผมจะ new ไฟล์ใหม่ขึ้นมาแล้วก็วางนะครับ อ่า จะได้เป็นไฟล์นี้มา ให้ทุกคนตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อตามผมเลยก็ได้ครับ ข้างบนนี้นะครับ show underscore table underscore booking นะครับ อ่า ตัวนี้ แล้วก็ผมก็จะ save as นะครับ อ่า save เป็น show underscore booking php อ่า show table นะครับ แล้วกด save ไป อ่า จะได้ไฟล์นี้มานะครับ จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ต่อมานะครับ พอได้ไฟล์นี้เสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนนะครับไปเปลี่ยนในที่ไฟล์ที่ชื่อว่า show time นะครับ ตัวนี้ให้มัน act เท่ากับ อ่า ไฟล์นี้นะครับผม ก็คือ show นะครับผม underscore table นะครับ แล้วก็ booking นะครับ php โอเค อ่า ไม่ต้องมี dot โอเคครับ พอได้แบบนี้นะครับ แล้วกด save นะครับ แล้วมาลอง refresh ดูนะครับ ว่าตัวนี้จะขึ้นมาหรือเปล่านะครับผม อ่า ผมไปกดที่สนามเทนนิสหนึ่งนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ไปที่ตารางจองนะครับ ผมคลิกตารางจอง อ่า จะเห็นวันแบบนี้นะครับ มันจะรีมาแบบนี้นะครับ ถ้ากดวันที่ สิบสี่ นะครับ เราคลิกวันที่ สิบสี่ นะครับ อ่า ตัวสนาม แล้วก็ตัววันที่นะครับ แล้วก็ตัวตาราง จะเห็นว่าตัวสนามมันยังไม่มานะครับ อ่า ตรงนี้ อ่า จะเห็นบอกว่าสนามมันยังไม่ขึ้นมาโชว์นะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนนะครับไปส่งค่า get มาด้วยนะครับ ตัวนี้ ไปที่ไฟล์ที่ชื่อว่า อ่า show time นี่แหละครับ แล้วก็ก๊อปบรรทัดนี้มานะครับ แล้วก็ให้ทุกคนนะครับ enter แล้ววาง ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า court ไอ ดี นะครับ ก็คือตัวที่เราไปหาใน court ไอ ดี นะครับ หามาสักหนึ่งที่นะครับ ตัวนี้ อ่า ตัว ไอ ดี ที่ส่งค่าเป็น ไอ ดี สนามมานะครับ แล้วให้ทุกคนมาเปลี่ยนนะครับผม ผมก็เปลี่ยนเป็น court ไอ ดี นะครับ ตัวนี้ แล้วก็กด save ไปนะครับ อ่า เรามาลอง refresh ดูนะครับผม ผมกดกลับ แล้วกดไปที่ อ่า จองสนามเทนนิสสองนะครับ แล้วก็ตารางจอง วันที่ สิบสี่ นะครับผม ตรงนี้ อ่า ยังไม่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ ตรงนี้ court ไอ ดี อ่า ตรงนี้ยังไม่มีค่าส่ง court ไอ ดี เข้ามานะ อ๋อ โอเคครับผม อย่าลืมนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า ให้ส่ง อ่า ตัวที่เป็น court ไอ ดี ด้วยนะครับ act เท่ากับ table นะครับ อ่า ตัวนี้ผมก็จะพิมพ์เพิ่มเติมไปนะครับ ตรงที่ชื่อว่าไฟล์ booking underscore add php นะครับ แก้ให้ถูกไฟล์นะครับตัวนี้ แล้วก็ให้กด and นะครับ court ไอ ดี นะครับ เท่ากับ อ่า เราก็จะไปเอาตัวที่เป็น อ่า php เปิดตรงนี้ถึง php ปิดเลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ผมก๊อปมา แล้วก็มาวางนะครับ แล้วก็ข้างในเปลี่ยนให้เป็น อ่า court ไอ ดี เลยครับผม ตรงนี้ ต้องส่งตัว ไอ ดี สนามมาด้วยนะครับ เพื่อจะมาเช็คนะครับผม โอเค ผมลอง refresh นะครับ อ่า กดย้อนกลับไปก่อนนะครับ ผมจะเลือกสนามเทนนิสหนึ่งนะครับ อ่า จะเห็นว่า ไอ ดี เท่ากับหนึ่งมาแล้วนะครับผม ตรงนี้ แล้วพอผมกดตารางจองนะครับ มันจะส่ง court ไอ ดี หนึ่งมานะครับ ด้านบนพารามิเตอร์ตัวนี้ กดวันที่ สิบสี่ นะครับ อ่า จะเห็นว่าสนามเทนนิสหนึ่งมาตรงนะครับ ตอนนี้ตารางยังว่างอยู่นะครับ ยังไม่มีใครจองวันนี้นะครับ อ่า ผมจะกดจองนะครับผม ผมกดจองวันที่ สิบสี่ เวลาบ่ายโมงนะครับ จนถึงวันที่ สิบสี่ สิบเก้านาฬิกานะครับผม แล้วก็กดจองไปนะครับ อ่า พอผมจองเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ตารางจองนะครับ ผมคลิกเข้าไปดูตารางจอง แล้วก็คลิกดูวันที่ สิบสี่ นะครับผม อ่า จะเห็นว่าตัวบ่ายโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับ เป็นการจองแล้วนะครับ ก็คือสีแดงนะครับ ตัวนี้เด้งขึ้นมา แต่ถ้าผมกดกลับไปแล้วกดจองซ้ำครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ บ่ายโมงจนถึงวันที่ สิบสี่ อ่ะ หกโมงเย็น แล้วผมกดจองสนาม มันจะขึ้น alert ว่า อ่า เวลาจองมีการจองแล้วนะครับ แล้วถ้าผมกดจองวันอื่นนะครับ วันที่ สิบเจ็ด แปดโมง แล้วก็วันที่ สิบเจ็ด ถึง สองทุ่มนะครับ ก็ตัวนี้จะอิงกับฐานข้อมูลนะครับ เวลาสนามเปิดปิดแต่ละสนามไม่เหมือนกันนะครับผม ผมกดจองสนามไปนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มาดูที่ตารางจองนะครับ ตัวนี้ อ่า เมื่อกี้ผมจองวันที่ สิบเจ็ด อ่า ตัวนี้ก็จะเห็นว่าสนามเทนนิสหนึ่ง อ่า จะถึง สองทุ่มนะครับ แล้วก็พอเราไปดูตารางจองสนามอื่นนะครับ พอสนามที่สองนะครับ ตอนที่กดดูตาราง ตัวที่ อ่า นี้จะลิงก์กับตัวที่เป็น court ไอ ดี นะครับผม แล้วก็วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ก็จะโชว์เป็นวันปฏิทินภาษาไทยนะครับผม ครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนการทำเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุน V.1 นะครับผม แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามช่อง devtai มาตลอดเลยนะครับผมครับ สวัสดีครับ